รถสุดคุ้มแห่งปีครับ วันนี้ครับในส่วนของรถเราครับ มีใบตรวจให้ลูกค้าทุกสถาบันเลยครับ เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีลูกค้าครับ วันนี้ครับ เอ็น แอล ครับเสนอขายรถคันนี้ครับรถสุดคุ้มแห่งปีครับประหยัดจากป้ายแดงไปล้านกว่าครับคันนี้ครับ HYUNDAI Grand Starex ครับพรีเมียมออกป้ายแดงแล้วครับสองล้านสามแสนกว่าๆครับวันนี้ครับเราเสนอขายอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันประหยัดหนึ่งล้านสองแสนบาทครับสุดคุ้มครับเชิญชมได้เลยครับเครื่องยนต์แรงม้านะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับในส่วนของล้อแม็กครับมาด้วยล้อแม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดครับตัวนี้พิเศษสุดครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาครับในส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ประตูสไลด์ซ้ายขวาสองข้างครับมีปุ่มเปิดปิดด้วยในส่วนของคนขับครับสามารถเปิดปิดให้กับผู้บริหารได้เหมาะกับครอบครัวครับรถปีใหม่ครับรถปี สองพันสิบแปด หน้าจอเป็น Android ครับในส่วนของพวงมาลัยเป็น multifunction เบาะคนขับครับสามารถปรับเบาะอุ่นเบาะร้อนได้ครับในส่วนของประตูด้านหลังครับกว้างขวาง สามารถเก็บ สัมภาระได้ค่อนข้าง เยอะทีเดียวครับสามารถขยับเลื่อน เป็นพื้นที่เก็บของด้านหลังได้ค่อนข้างเยอะครับเหมาะสำหรับครอบครัวครับมาด้วยสีขาวสะอาดๆครับคันนี้ถือว่าเป็นรถช้างเผือกหนึ่งเชือกครับซึ่งสภาพค่อนข้างใหม่มากซื้อรถคันนี้ครับหายห่วงครับเรื่องคุณภาพครับราคาหายไปเป็นล้านครับวันนี้ครับในส่วนของรถเราครับ มีใบตรวจให้ลูกค้าทุกสถาบันเลยครับเราตรวจคันนี้ครับของในส่วนของ Inspection ของวันดูคาครับเป็นรถเกรด A ครับ ในส่วนของชิคครับเราก็ตรวจมาครับชิคเป็นรถห้าดาว เป็นกลุ่มรถห้าดาวทั้งโครงสร้างทั้งภายในมี Good Inspection ลูกค้าชอบบริษัทไหนครับเราตรวจได้สามบริษัทเลยครับคันนี้รถคุณภาพมากครับผ่านการตรวจมามากกว่าสามบริษัทและผ่านการตรวจจาก เอ็น แอล ออโต้คาร์อีกรถคันนี้ครับหายห่วงครับราคาประหยัดครับสุดคุ้มครับโปรโมชั่น เอ็น แอล ครับซื้อรถวันนี้ครับลูกค้าซื้อสดไม่เก็บแวตครับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันครับในส่วนของลูกค้าสนใจจากไฟแนนซ์ เรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ปีลูกค้าครับซื้อรถที่ เอ็น แอล ครับไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเลยครับสามารถเอาหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน หารสามสิบหกได้เลยครับ ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยแม้แต่บาทเดียวครับสนใจคลิกได้เลยครับ